ส่งงานครับ Honda FREED ครับล้อ 15 คันนี้เข้ามาจัดโปร 5,000 ครับ รีแอร์แป๊บหนึ่ง คันนี้เข้ามาจัดโปร 5,000 ครับ มีตั้งวาล์วล้างลิ้นปีก ล้างหัวฉีด เปลี่ยนไส้กรองหัวฉีดสแตนเลส แล้วก็ reset ECU ครับ แล้วก็มี remap กล่องหลักนะครับ คันนี้เคย remap ไปแล้วนะฮะ ก็แก้งานให้ด้วยไม่บวกเพิ่มนะครับ ก็โดนโยนไฟล์มาครับทำไม่ถึง 5 นาที นะฮะ แต่ลูกค้าโดนมานานแล้ว เราไม่พูดถึงดีกว่านะครับ โอเค ก็ คันนี้จูนเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เก็บค่าที่ดีที่สุดของรถคันนี้ลงให้แล้ว นะครับ จับ AF Y band เหมือนเดิมครับ ส่วนผสมน้ำมันกับอากาศครับ ก็จูนจริงครับ จูนถนน นะครับ จูนจริง วิ่งจริง จูนจริง นะฮะ ผมเป็นคนจูน เป็นคนขับ เป็นคนจูน เก็บค่าทุกอย่างนะครับ พอส่งงานก็ ออกมากับลูกค้าครับ ให้ลูกค้าเป็นคนลองนะฮะ คันนี้ก็โดน โยนไฟล์มานะฮะ จูนแค่คันเร่งมากับเปิดรอบนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูอัตราเร่งการ Honda FREED นะครับล้อ 15อ้อลืมไปคันนี้น้ำมัน E20 นะครับ หัวฉีดเดิมนะ ไม่ต้องเปลี่ยนหัวฉีดนะครับ หัวฉีดเดิมจูนได้สบายมากนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูอัตราเร่งการเปิดแอร์ เกียร์ D นะครับ อ่ะ เห็นไหมเนี่ย โอเค เดี๋ยวเรามาดูกัน มี พระท่านบังอยู่นิดหน่อย โอเคครับไป โอ้โห ออกตัวก็ดึงกว่าเดิมครับ ออกตัวก็ดึงแล้ว โอเค รอยต่อเกียร์นุ่มขึ้น มีแรงถีบตอนต่อเกียร์ด้วยนะครับ โอเค อ่ะ เบรกก่อน ทางไม่ค่อยดี นะครับ ก็ สำหรับลูกค้าที่ใช้ Honda FREED นะครับ ใช้น้ำมัน E20 ล้อเดิม ขอบ 15 ล้อแต่ง อะไรก็ว่าไปนะครับ ลองดูครับ ลองเทียบอัตราเร่งดูว่าแตกต่างจากรถท่านหรือเปล่า หรือ ลูกค้าที่จูนแล้วนะครับ remap แล้ว อาจจะสงสัยว่าตัวเองโดนโยนไฟล์หรือเปล่านะครับ ก็ ง่ายๆครับ สังเกตง่ายๆ 5 นาที 10 นาที เสร็จเก็บตังค์อะไรก็เรียบร้อยครับ ของผมมีตัวเสียบท่อ มีตัวจับ AF Wideband มีตัวจับส่วนผสมน้ำมันกับอากาศนะครับ ปรับองศาไฟให้เข้ากับน้ำมันชนิดนั้น นะครับ ผมจูนสดจูนจริง จบทุกคันแน่นอนครับ อ่ะ โอเค ก็ส่งงานครับ ขอบคุณนะครับ